นี่ครับ เขามีไขจริงนะเพื่อนพี่นะครับแต่ความเก่าเขาก็คือไขนั่นนะแห้งนะครับเห็นไหมครับ ในจุดที่มันก็มันนะครับดูตรงขานะพี่เนี่ยเห็นไหมครับ ความแห้งนะครับเนาะ นี่นะครับ นี่นะครับ ดูตามตัวเขานะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับเนาะเห็นไหมครับเขาพยายามทำลายนะพี่นะลายเสือนะครับนี่มีรอยขีดๆนะครับ มีรอยขีดๆนะครับเนาะ มีฝั่งนี้ก็มีนะครับเนาะ นี่ข้างบนนะครับเนาะ พยายามทำขีดนะครับแล้วก็นะครับ ดูนะครับเนาะร่องรอยแกะต้องก้าวนะครับในปากในเปิกนะครับผมนะ ในปากในเปิกนะครับแล้วก็ ในตานะครับผม แล้วก็มาดูรอยจานนะครับตัวนี้ชิ้นนี้เป็น